สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
น้ำกินน้ำอาบนั่นละ
น้ำอาบน้ำอาบเนาะไอ้น้ำพิมพ์
ลุง
โอ้ยังเห็นเขาว่าอยู่เรื่อย
น้ำอาบเราจะติดตั้งนี่ว่าอาบนะ
แม่งก็มันน้ำทิม น้ำทิมเลย
ลุง ลุง
อาบจะอาบน้ำอยู่
ลุง
จากงานเดี๋ยวอาบ
มันคนเข้าอ่ะถ้ามีความรู้จักนิดนึงมันก็บ่ต้องอธิบายยังหลาย
เดี๋ยวดูให้ดิโก
ก็เลยปล่อยหานไป
บ่เว้าแล้วคนมันกวนตีนมันเว้าอยู่นี่แหละ
เอาคำบอกแต่ละคำบอกเนี่ยมันก็เหมือนกันเด้แต่ว่าคล้ายๆกันแต่บ่เหมือนกันเด้ความหมายมันเปลี่ยนเด้
มาถึงแล้วนะคะที่
หมอฮอดเมื่อกี้กัน
เหรอ
ผู้ใดพักของไม่ดีว่าอยู่เมนูอะไร
ไปที่ไปบอกคนมาลงของช่วยก่อนเดี๋ยวผมเอาของคุณลงก่อน
เมนูอะไร
ก็เอาของลงแล้วแหละ
ลุงคนเด็ดกะเพราอยู่
โอ้ย
คนรอให้ป้าไปผัด
เออโอเคโอเค
โอ้ยป้าจะมาผัดอร่อย
โอเค
โอ้ยเนี่ยเป็นแต่เสื้อกับเสื้อได้เหรอ
ฮะ
ตั้งตรงไหนนี่
ไม่รู้อ่อนตั้งตรงไหน
นี่นี่
นี่น่ะ
นี่
เออวางไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยยกมา
มืด
เอามาวาง
ตั้งนี่นี่ตั้งนี่
ไว้ เออวางไว้นั่นแหละพี่
ไม่
วางใกล้ๆนั่นแหละ
มืดมันบอกให้ไว้บนนุ่มบนนุ่ม
นี่เอามายัดใส่นี่แต่ผมมีความคิดแล้วก็ได้นี่มาตั้งใกล้ๆนี่ยังบ่ได้ขนไก่
เออ
ตั้งใกล้ๆนี่ยังบ่ได้ขนไก่
ตั้งใกล้ๆนี่น่ะ
เออยังบ่ได้ขนไก่
นู่นเขาตั้งไว้ตรงนั้นตรงเสือน่ะ
นี่ก็ได้
นี่น่ะชิดน่ะ
เออ
เดี๋ยวมาว่างไว้มันเกะกะกันเหียงก็ว่างไว้
นู่นตรงเสือวาง
อุ้ยภาษายกอิฐบล็อกมันบ่ได้ยากคือสร้างศาลาดอกมา
มือคือกัน
ไม่อะไรนะ
มันลำบากหมุยคนยกอิฐสร้างยกอิฐ
อันนี้ที่เอาไว้ไอ้ปูน อันเนี้ยมันยังยากขนาด
มันจะได้
อันนี้ที่ได้ผสมปูน เอาอิฐบล็อกไว้พูนละ
เออเอาเอาเอาลุงเหลือ
เออคนใส่ถุงมือน่ะคนบ่ใส่ถุงมือห้ามจับเด้
บ่ได้ใส่ถุงมือ
คนบ่ใส่ถุงมือห้ามจับเด้อย่าบาดมือ
ปุ๊เห็นไหมปุ๊เห็นไหม
เห็นหนูเห็นอยู่
เออ
เปิดกล้องหน้าไว้ใช่ไหม
เดี๋ยว
เปิดกล้องหน้าไว้
เออเอ็นช่องข่อยก็จะไปดูมันอุตส่าห์โทรเอื้อนมาถ่ายคลิปไปเลยนี่
ลืมบอกขากล่องมาแม่อยู่เทิงรถคัน
มีถุงมืออยู่นะมืด
ครับ
มันเปื้อนเหรอ
ข่อยยังบ่จับมาขากล้องของมาเลยนี่ขากล้องกับสีขาวพร้อมนะ
ใครใส่ก็ได้
ใส่ถุงมือไปเยอะ
แล้วมีใครอยู่ตรง
รถกล้องใครวะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
กล้องจิโก
จินดากับย่าชีค่ะลุง
ซอยชีแล้วผัดกะเพรา
พอดีพี่สากำลังไอ้ใส่สายลำโพง
ใส่ถุงมือ
พอดียกลำโพงเสร็จเซ็ตลำโพง
เดี๋ยว
แกก็ต่อลำโพง
จะใส่ทำไมถุงมือ
ก็เลยบอกมาช่วย
ฮะ
บล็อกก่อน
จะใส่ทำไมถุงมือ ใส่ถุงมือยืนเบิ้ง ลุงจะเบิ่งหลานเจ้าดูนี่มันใส่ถุงมือแล้วนี่ ลุง เบิ่งหลานเจ้าดูมันใส่ถุงมือแล้วมันยืนกอดเอิกเบิ่งเลยเถอะ
มันก็ได้ใส่ถุงมือแล้วก็ต้องมายก บักกล้วยเอ้ย
บักกล้วย
ขอซองโตเลยตัวผู้กับตัวเมีย จะเลี้ยงคู่กัน
พอสองตัวไหนกับบักกล้วยก็ให้ตัวเดียวเนาะ
บ่มีคุยเลยติ
เดี๋ยวจะมากันนี้
กล้วยแล้วบอก
เดี๋ยวมากันนี้
โอ้ย
ไม่มองไม่มองไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอ้า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่มอง
มันไม่กล้วยก็ต้อง
ปล่อยไว้ปล่อยไว้หาไปผสมก็ได้
อืม
อย่างนี้คือกัน ระวังของขังเด้ออยู่ข้างหลังนะพี่ อันนั้นเนาะมันไหลเชื่อน่ะ เหล็กไหลนะ
ไหลลงไปใส่นะถอยออก
ระวังของขังเด้
จับอยู่
เมื่อกี้ไม่ได้จับดอก
เอ้ามันจะเล่ามันสิไหลได้ยาวหามีนะ
ค่อยก็ห่วงน้องห่วงนุ่ง
เอ้ยหนาวดูมีห่วงกว่านี้
น้องนุ่งเสียวห่วงคนนี้อยู่
นุ่ง
ห่วงน้องห่วงนุ่งเนาะ เออ
ตกลงกูได้เป็นน้องเลยเป็น
บ่อยห่วงมาได้ดอกกับน้องมานุ่งมันจะเป็นห่วง
นี่ค่ะร่วมด้วยช่วยกัน
เมื่อ ทีมสร้างเฮามันต้องตกลงสัญญากันเซ็นสัญญากันก่อนเด้
ก่อนเริ่มงาน
เออต้องตกลงเซ็นสัญญากันก่อนเริ่มงานเด้มันสิตกลงกันบ่เรียบร้อยเด้มื้อนี้
มี 1.5อยู่สองเส้นเด้อ ไม่รู้ว่าสีเทาหรือสีอะไรนะเขาเรียก
สีน้ำตาล
เดี๋ยวเลยมีสองเส้นก็ทำมาให้ เอาปิดประตูกันได้ไหม
เขาก็เปิดเหยียบที่นี่ไง
เป็นจังไดเนาะนี่น่ะ
หอมแน่
รถไถเมื่อ รถไถ
ตรงแล้วกันนะ
พอหลับพวกไม่รู้นี่ใบชื่อ
เขาไม่ได้อยู่หรอก
แม่บ่อยู่เลยนะ ไปแล้ว
ไปแล้วเด้
ไปอยู่กองแล้ว
ไปแล้ว
แล้วจบประตู
เมื่อวาน เดินทางที่บ้านได้ครับ
นี่เหรอเรื่องนี้เหรอ เรื่องอื่นมาแล้ว
ผมมาก็ได้เด้
บ่มาก็ให้เขาพื้นที่แล้ว
ผมยังดอกแสลงไม่ได้เบิกดู แสลงตาหยาไม่ได้เบิกดู
เออ
เลยเคลียร์กันบ่ลงโต๊ะ
ไปเคลียร์กันบ่ลงโตช่วงนี้
อันนี้ของ
เอาวางอย่าวางมัน บอกหรูกว้าง
เอาเพิ่นลักอิฐบล็อกไปแล้วเหมือนเพิ่นลักอิฐบล็อกไปแล้วพุ่นน่ะ
อืม
มันจะไปปิดประตูนั่น
อ๋อไปปิดประตูหันไว้ติ อ๋อ
เดี๋ยวไปให้น้องให้นุ่งกันเด้อเด้อ เดี๋ยวไปให้น้องให้นุ่งอยู่ได้นี่นะ มาได้น้องนุ่งเอ้ย เบิดก่อนมันสินั่งให้เด้อเอ้ยบ่จงไปให้แหน่ปัจจุบันหั่น
เป็นขาอยู่เดี๋ยวนี้ มันว่างมาได้ ไปเข้าหน่อย เดี๋ยวไม่ได้เข้าเฟรม
โคกสีหนึ่งตาตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือ
ให้ปุ๊ด้วยเดี๋ยวปุ๊จะได้เข้าเฟรม
พี่โก้ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่โกไม่ต้อง
ไม่ต้องปุ๊ล็อกเอง
มันจะอวดเอ้ยมันจะจอยว่ะ
อะไรเหรอ
บอกกลับหมดเลย
โอ้ยสองก้อน
อ้าวไม่เป็นไรขอช่องใหญ่ให้เขา
สองก้อนเขาเป็น10 โล
นี่ทีมงานอ้อยเนาะ FC
เป็นสีเหลือง
อ๋อเหมือนสีเหมือนบ้านไง
เออเขาเกิดวันจันทร์เขาจะเอาชักโครกสีเหลือง
ก็สีเหมือน
ช่องไหนนะข้างบนน่ะเราไม่ได้ซื้อมา
พาว่าไปเชื่อล่ะ
ช่องอะไร
ไอ้บอกแก้วบอกแก้วบอก
ช่องลูๆนะหรือบล็อกแก้วอะไรนะ
อ๋อเลยช่องลม
ธรรมชาติชลามต้องใช้
อ๋อถ้าเชอร่าไม่ต้องใช้
เออ
ลมมันจะได้เข้า
อะ พี่โก
อยู่ตรงไหนตรงหน้าผมคือเอาศาสตร์กันนี่คือผมที่นั่งหัวโคอยู่
ฮะ รู้ว่าจะเอาน้ำเย็น
โอ้ยต้องไปห้องน้ำกันสมัยกี้
เออ
หัวโค
เมื่อกี้ก็นั่งเบิ่งอยู่
วางไว้เลยพ่อตัวพ่อนั่งร่องกันพ่อถ่วงพ่อเลยสิ
เอาอีเนี่ยแค่เพียงเออปิดได้นั่งลงไปเพียงเออนะ
ปิดแค่นี้ไงปิดแค่นี้นะผ้า
ปิดแค่ตรง
พลาสติกแผ่นน่ะนะที่เขาเป็นรองกันร้อนอ่ะ
ไปซื้อเอานะ ถ้าจะใส่ไปซื้อเอานะบล็อกแก้วอ่ะ
ดำๆน่ะที่เขารองกันร้อนอ่ะสองแผ่นแค่นั้นผมทำอ่ะให้ป้าแตนดูผมทำอ่ะ
ดูก็รู้ว่า โถส้วมเป็นสีเหลืองเป็นของใครส้วมใคร
ป้าแตนก็เข้าห้องน้ำกันแหละ ก็อยู่ได้นะเวลาเมียเข้าเราก็ไปยืนเฝ้าเป็นองครักษ์
ศาสตร์กันไป
เขามีแผนเขามีแผน
เออ
เอาอย่างนั้นไหมจะทำให้ แบบไม่ต้องไปทำงานเลย
เออผมไม่ได้อยู่เข้าเออ
อืม
อินทิราเข้าห้อง